ครับ นี่คือเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกไฮ่ ไปต่อ ไฮ่ต่อไปครับ บ่แม่นไฮ่นี่ครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบของกร channel ครับ มื้อนี้ช่องแบบของกร channel จะพาพี่น้องมาตามต่อเบิ่งข้าวนาหว่านไปแล้วครับ ที่หว่านไปแบบหว่านใส่หญ้าครับ ถ้าพี่น้องอยากรู้จักกับย้อนไปเบิ่งคลิปที่หว่านข้าวครับ นี่ครับ หลังจากเฮาหว่านไปแล้ว หว่านไปวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมครับ ตอนนี้ก็คืออยู่เดือนมิถุนาครับ ข้าวกำลังเริ่มงามครับ แต่ว่าบ่ทันพอตัดครับ หลังจากที่หว่านไปแล้วก็เอารถไถติดคาดครับ ไถ ข้าวก็ขึ้นมาลักษณะนี้แหละครับ เริ่มงามแล้วครับ เดี๋ยวก็รอตัดครับ คือประมาณกลางเดือนกรกฎานี่ก็เริ่มตัดครับ ตัดแล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยครับ นี่คือเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกไฮ่ ไปต่อ ไฮ่ต่อไปครับ บ่แม่นไฮ่นี่ครับ เพราะว่าเฮาหว่านไปหลายครับ นาอยู่สามทุ่ง เฮ็ดแบบเดียวกันเบิดครับ ครับ ผลงานที่หว่านไปแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันดีหรือบ่ดีก็เบิ่งเอาตามนี้แหละครับ สำหรับผมผู้เฮ็ดนี่ก็คือว่าดีครับ ทำมานี่เป็น 10 ปีแล้วครับ ถือว่าคุ้มค่า เพราะว่าเฮาประหยัดเงินค่าจ้างครับ ไถนาบ่มีการไถฮุดครับ หญ้าหลายก็บ่ย้าน ไถแค่เทื่อเดียว ก็คือจบครับ ว่าในมันห่างแหน่ เฮาก็สามเอาก็ได้ครับ ตามความดู๋ความขี้คร้านครับ คันขี้คร้านก็บ่สาม คันดู๋ก็สาม ให้พี่น้องเบิ่งไปคักๆ คือเฮาบ่ได้ตั๋วกันหรอกครับ เบิ่งเอาโดยตาโลดครับ ตรงที่มันบ่มีข้าวครับ มันน้ำท่วมครับนั่น ก็เลยบ่เกิด ก็สามไปจักหน่อยครับ เดี๋ยวหากล้าตามนี้แหละครับ หลกเอาตามนี้ไปสาม หม่องที่มันบ่มีข้าว ก็บ่หลายครับ เป็นบางส่วน บ่คือเฮาดำหรอกครับ บ่ได้ดำเบิด ดำแต่หม่องนี้มันบ่มีข้าวหลาย หม่องมันหลายแหน่เฮาก็บ่ดำครับ นี่ครับ ไฮ่หมู่นี้ก็ได้ สำหรับผมว่ามันดีอยู่ครับ มันประหยัดต้นทุน พี่น้องเบิ่งแล้วอาจสิบ่พอใจในการเฮ็ดแบบนี้ก็บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่ผู้ใดพอใจเฮ็ดก็เฮ็ดครับ ผู้ใดบ่พอใจก็บ่เป็นหยังครับ คือตรงที่เหลียวไปนั่น หญ้าเขียวๆ นั่น มันบ่เกิดครับ เพราะว่ามันน้ำท่วมก่อน ตอนหว่านแล้ว ฝนมาก่อน มันก็เลยน้ำท่วมครับ หว่างใดน้ำบ่ท่วมมันก็เกิดอยู่ครับ เดี๋ยวหว่างน้ำท่วมก็หากล้าไปสาบแล้วก็แล้ว ตัดหญ้าออกครับ ก็แล้วไป สำหรับการทำนาแบบประหยัดครับ เฮาจะประหยัดต้นทุน บ่ได้ไถหลายเทื่อครับ ค่าไถแค่ไร่ละ 300 ครับ รถไถติดคาด ถ้าเฮาไถฮุดแล้วก็ปั่นเนี่ยก็ มันก็เพิ่มไปอีกเป็น 500-600 ครับ ไร่หนึ่ง ประหยัดไปอีกครึ่งหนึ่งครับ สำหรับการทำนาแบบประหยัดครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากลองก็ให้เปิดใจลองเบิ่งครับ อย่าทำหลายครับ เพราะว่าเฮาจะทำใจบ่ได้ครับ แต่สำหรับอยู่นาของผมนี่ ทำมานี่เป็น 10 ปีอะ คือมันดีอย่าง คือเฮาบ่เมื่อยในการทำนาครับ หว่าน แล้วก็ไถกลบแล้วก็แล้วครับ บ่ยุ่งยาก บ่ได้ไถหลายเทื่อ สำหรับการทำนาแบบประหยัดครับ นี่ครับ ข้าวก็ได้ มันก็เริ่มงามแล้วครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วว่ามันดีบ่ดี คอมเมนต์มาบอกนำครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ การทำนาแบบประหยัดขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะมาตามต่อว่ามันจะได้ข้าวหลายน้อยส่ำใดครับ ผลงานที่ทำนาแบบประหยัด สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ